สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันกันนะครับ อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาดูรูปต้นไม้กันได้นะครับ จัดส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันเสาร์นะครับ ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท สำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม เจ็ดสิบบาทนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต้นแรกนะครับ ต้นแรกจะเป็นมิ่งมงคลแผงป้ายดำน่าจะเริ่มลงหัวแล้วอยู่ในกระถางหกนะครับ กระถาง ห้าจุดห้า หรือหก สวยมากครับต้นนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้เศรษฐีคลองหลวงก็แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าฮกครับ ใบใหม่น่าจะสวยครับเนี่ย เทพเจ้าฮกก็แบ่งอยู่ที่ สี่ร้อยบาทครับเนี่ยมีแบ่งให้สองกระถางครับเนี่ยครับ เทพเจ้าฮกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเทพเจ้าลกครับ ตอนนี้ผมจะมีเทพเจ้าฮกอยู่สองกระถาง ก็แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ ศิวกฤษก็แปดสิบบาทครับ มหาลานีครับนี่ตอนนี้สวยมาก ก็แบ่งที่หนึ่งร้อยบาทครับนี่ แม่ฟ้าหลวงมีหน่อก็แบ่งที่ห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้จะเป็นชมพูทวีปแผลงครับ ก็จะติดป้ายประมาณนี้ก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ ด้านในจะเป็นทองคำขาวอยู่ในกระถางหกครับนี่สวยมากครับต้นนี้ ก็แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ ไม้น่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นอาจารย์คงสวยๆเลยนะครับ ไซส์แม่พันธุ์นะครับนี่สวยมากครับ มีหัวพร้อมผ่าก็จะแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับนี่ ส่วนต้นนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมา แต่ก็น่าจะเริ่มมีหัวแล้วครับนี่ก็แบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับนี่ ส่วนด้านนี้จะเป็นมินเนี่ยนนะครับ ต้นนี้จะอยู่ในกระถางหกครับมินเนี่ยนสวยๆเลยนี่ครับ มินเนี่ยนสวยๆเลยกระถางหกต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ผมจัดโปรราคาเบาๆให้นะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ นี่จะมีไซส์กระถางสี่ก็สวยๆเลยครับนี่ครับ ไซส์สวยๆเลยกระถางสี่ผมก็แบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ ให้ราคาโปรโมชั่นนะครับ มีแค่เซตนี้นะครับนี่ มินเนี่ยนกระถางละสามร้อยบาทครับ น่าสวยมากครับนี่ครับ ให้ผมให้ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับนี่ครับ ใบกลมบล็อกเลย เอาไปกระถางสามร้อยบาทพอนะครับนี่ <coughs> นี่จะเป็นลูกไม้ที่สวยก็แบ่งที่กระถางละสองร้อยบาทครับนี่ครับ เป็นลูกไม้เรืองแสงสีหลายสีนะครับ จุดนี้เอาไปกระถางละสองร้อยบาทพอนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นมะลิซ้อนไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่ครับ มีหัวน่าจะพร้อมทำจำนวนแล้วก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอ ด้านในเป็นบุษลินน่าจะมีหัวแล้วก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับเนี่ย สาวนครชัยศรีมีหัวก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ สาวนครชัยศรี ช่วงลำซัมพัทเทลน่าจะเริ่มลงหัวแล้วก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับต้นนี้ครับ ด่างประมาณนี้นะครับนี่ แล้วด้านในจะเป็นพรนเรศ พรนเรศไม้เริ่มมีหัวลงหัวพร้อมทำจำนวนก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเมอร์คิวรีสตาร์ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ ด้านในจะเป็นสอนพระนารายณ์มีหน่อพร้อมทำจำนวนก็แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยมีหน่อประมาณหน่อหรือสองหน่อครับเนี่ย เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น องค์หญิงทอฝันแผลงครับนี่ใบใหม่สวยมากครับนี่ครับ สวยมากเลยฟอร์มกอสวยมากต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอ ไม้เริ่มลงหัวนะครับน่าเผื่อน่าจะใกล้ทำได้แล้วด้วย เป็นราคาแบ่งปันครับ แล้วจะมีพาวตะวันมาแบ่งให้สามกระถาง พาวตะวันก็จะแบ่งที่กระถางละห้าสิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่ง พลาวตะวันครับเป็นไม้ใหม่อีกตัวที่ค่อนข้างสวยครับ นี่กระถางที่สองกระถางละห้าสิบบาทครับนี่ ก็อีกหนึ่งกระถางครับนี่พาวตะวันครับกระถางละห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโรสแผลงครับนี่ครับ หน้าชมพูสวยๆเลยโรสแผงหน้าชมพูก็แบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพอนะครับ นี่ครับกระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนทองคำต้นนี้สวยมากครับ ทองคำต้นนี้สวยมากเอาไปเก้าสิบบาทนะครับให้ราคาโปรโมชั่น ส่วนต้นนี้จะเป็นเทพชุมนุมกระถางหกก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นทองพกายมาศ ทองพกายมาศสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับให้ราคาเบาๆนะครับ ทองพกายมาศ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้โอ้สวยมากครับ ออกม่วงๆแดงม่วงๆครับลูกไม้แดงม่วงก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับเนี่ยต้นนี้มีแบ่งสองกระถางครับเนี่ย ลูกไม้แดงม่วงกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่สวยมาก ชุดนี้ ด้านนี้จะเป็นทศกัณฐ์ลงสวนไซส์โตครับน่าจะเริ่มลงหัวบ้างแล้ว หน้าสวยมากก็แบ่งอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทครับนี่ กระถางที่หนึ่ง ส่วนต้นนี้กระถางที่สองครับสวยมากครับกระถางเจ็ดสิบบาท อีกหนึ่งกระถางครับกระถางละเจ็ดสิบบาท คัดหน้าไม้เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับจุดนี้แบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นอาเคโนะครับอาเคโนะอยู่ในกระถางหกครับต้นนี้ไซส์โต ไซส์โตก็จะแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่อาเคโนะสวยมากครับต้นนี้ แบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทหรือใครชอบ ไซส์กระถางสี่นะครับนี่ครับผมก็แบ่งให้หนึ่งกระถางเอาไปสองร้อยบาทครับอาเคโนะนะครับสวยดุมากครับต้นนี้ เอาไปสองร้อยบาทต้นนี้ อันนี้จะเป็นลูกไม้ที่สวยเลยนี่ครับสวยมากครับต้นนี้ ลูกไม้ออกแดงม่วงก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ ด้านในจะเป็นวิมานรักสวยๆเลยน่าจะมีหัวเพาะเกือบจะพร้อมทำจำนวนแล้ว กับสีสวยมากครับเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับให้ราคาเบาๆมีแบ่งให้สองกระถางครับนี่ครับ กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับนี่ ด้านในจะเป็นทองขวัญเมืองน่าจะโอ้โหน่าจะใกล้ทำได้แล้วครับต้นนี้สวยมากเอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ เป็นไม้น่าจะทำใกล้ทำได้แล้วด้วยครับต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ด้านนี้จะเป็นกระค้างหนึ่งไม้น่าจะพร้อมทำจำนวนนะครับใกล้ทำจำนวนแล้วนะครับเนี่ย ไซส์โตเลยนะครับเนี่ยกัดสีมาสวยมากครับเนี่ย กระครั้งหนึ่งก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเนี่ย มีแบ่งให้สองกระถางครับกระครั้งหนึ่งครับเนี่ยสวยมาก ตัวนี้จะเป็นลูกไม้กัดสีสวยมากก็แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทครับนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกไม้ไม้แยกหน่อสวยมากก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้จะเป็นเพชรบูรณ์ครับให้ไปผ่าไล่ครับด่างนิดหน่อยติดด่างนิดหน่อยก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ไซส์โตนะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่จะเป็นลูกไม้ใครอยากได้ลูกไม้สวยๆด่างครับนี่ก็เอาไปสามารถไปทำจำนวนได้ครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับนี่ น่าจะเริ่มลงหัวน่าจะทำได้แล้วครับชุดนี้ เราไปดูด้านในนะครับ ด้านนี้จะเป็นพุทธคุณพุทธคุณสวยเลยแบ่งอยู่ที่กระถางละ ห้าสิบบาทครับเนี่ยพุทธคุณหน้าแดงๆสวยๆเลยกระถางห้าสิบบาท นี่ครับพุทธคุณไซส์นี้สวยครับ เจ้าสาวแผงก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับเจ้าสาวแผงนะครับ กริดมนตาไปสามสิบบาทพอนะครับนี่ ตอนนี้จะเป็นสีธรรมราชก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่สีธรรมราชนะครับ เป็นไม้ป้ายสวยครับแบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาท ส่วนต้นนี้จะเป็นไวโอเลตครับไม้ม่วงครับนี่ไม้ที่จีนชอบมากหลอดใหม่ก็สวยเลยครับ ไวโอเลตต้นนี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับนี่ ต้นนี้สวยเลยแล้วก็ชมพูทวีปแผงไม้แยกหน่อก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นไม้อีกตัวที่ค่อนข้างจะหายากครับอยู่ในกระถางหก ไปแบ่งเขามาได้สองกระถางครับชุดนี้หลวงปู่เข็มครับแบ่งอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาท มีแบ่งให้สองกระถางครับไซส์โตนะครับเป็นไม้ไซส์โตน่าจะเริ่มลงหัวแล้วครับนี่ครับ แบ่งอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทครับหลวงปู่เข็มนี่ครับสวยมาก แล้วก็วิมานรักไซส์นี้ตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับวิมานรัก นี่จะเป็นมังกรสิบทิศมีหน่อพร้อมทำจำนวนหลายหน่อมากครับนี่ครับ ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอมยิ้มครับนี่ครับ อมยิ้มตัวนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหก ก็ให้ราคาพิเศษเอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้อมยิ้มสวยมากครับนี่ ก็จะมีเมืองหนองคายแผงเมืองหนองคายแผงผมก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ เอาไปสองร้อยบาทครับนี่ครับเมืองหนองคายแผงกระถางละสองร้อยบาทพอครับ แล้วก็ขมิ้นตองอ่อนก็แบ่งที่กระถางละเจ็ดสิบบาทครับขมิ้นตองอ่อน นี่สวยมากครับน้ำเมืองนนท์แผงใบกลมแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ ราศีมีนที่สวยก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหกสิบบาท สวยมากครับต้นนี้ ทองนพเก้า จี สอง ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกครับสวยมาก ลูกไม้ใบหอกมีฟอร์มกอน่าจะมีลูกเต็มกอเหมือนกันครับนี่ ก็แบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ แบ่งให้ราคาเบาๆเราไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้แยกหน่อลูกไม้สวยๆเลยแบ่งที่สี่ร้อยบาทครับลูกไม้ต้นนี้สวยมากครับ จะด่างกัดในครับต้นนี้สวยมาก นี่จะเป็นอมยิ้มอีกหนึ่งกระถางกระถางนี้ให้ไปห้าร้อยบาทครับอมยิ้ม เป็นเศรษฐีมณีแดงก็ไปสามร้อยบาทครับเศรษฐีมณีแดง มอนเทเล่ผมก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับมอนเทเล่ รัตนลุ่งโลดแผงตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทส่วนมณีเมืองนนท์แผงก็แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับมณีเมืองนนท์แผงเป็นไม้อีกตัวที่น่าเก็บครับตัวนี้ เป็นไม้ที่สวยมากครับนี่ มณีเมืองนนท์แผง นี่จะเป็นซันชายซันชายที่สวยเลยโอ้โหตัวนี้สวยมากแบ่งที่สี่สิบบาทครับซันชายแบ่งอยู่ที่กระถางละสี่สิบบาท อันนี้จะเป็นโคมูลโคมูลสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับสวยมากครับตัวนี้ โคมูล นี่ครับสวยมาก มาด้านนี้จะเป็น เป็นอึ่งใบกลมครับก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับบางต้นก็จะติดด่างครับเนี่ยเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทพอนะครับ แล้วก็คุณพระแผงก็แบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับนี่ครับคุณพระแผงสวยมากครับเอาไปสามร้อยบาทพอแล้วก็สามเกลอสามเกลอกระถางหกครับล้นๆเลยก็ ผมฟอร์มมาให้แล้วก็แบ่งอยู่ที่กระถางละสามร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย นี่จะเป็นดารุมะก็เอาไป แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับดารุมะสวยๆเลยนี่ครับ นี่เป็นเพชรตาแมวครับนี่ครับใบใหม่มาสวยครับนี่ติดเขียวมาด้วยครับเนี่ย เพชรตาแมวก็จะแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับเพชรตาแมวให้เป็นราคาเบาๆเลย นี่ครับ นี่จะเป็นฝากติดตามมันจะเป็นมอนทาเล่นะครับผมฟอร์มมาแล้วครับมอนทาเล่นะครับ เดี๋ยวจะมีมาแบ่งกันนะครับนี่ชุดนี้ ไปดูด้านในนะครับ นี่เป็นเกาะเกร็ดไซส์กระถางหกครับล้นๆเลยแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับเกาะเกร็ด ป๊อปปี้เลิฟก็เอาไปสองร้อยบาทครับป๊อปปี้เลิฟใบกลมครับสวยมาก เศรษฐีบ้านนอกตัวนี้สวยมากเอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ลูกไม้ใบกลมเอาไปห้าสิบบาทครับนี่ครับ ทองคำขาวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทองตะนาวสีก็แบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยบาท นี่จะเป็นซับมั่งคั่งครับนี่ครับสวยมากครับ ซับมั่งคั่งตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์โตนะครับไซส์กระถางหกสวยมากเลย ใบกลมบล็อกเลย นี่เป็นที่ดาลูซิเฟอร์ก็แบ่งอยู่ที่ เฉพาะในไลฟ์ครับเอาไปให้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ปีศาจลูกตาลแผงตัวนี้ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับให้ราคาเบาๆเลย นี่ครับ ไปดูด้านในอีกหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทับทิมนครป้ายสวยก็แบ่งที่กระถางละห้าสิบบาทครับทับทิมนครนี่ครับ นี่ครับทับทิมนครแบ่งที่กระถางละห้าสิบบาทครับนี่ครับ หมอโชคเอาไปหนึ่งร้อยบาท สยามนฤมิตป้ายสวยก็หนึ่งร้อยบาทครับต้นนี้อุทยานหลวงแผงๆก็เอาไปห้าสิบบาทพอครับชุดนี้จะเป็นทองคำขาวกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ย นี่เป็น for you ครับไม้ม่วงก็เอาไปห้าสิบบาท พรพิฆเนศก็เอาไปสามสิบบาทพอนะครับพรพิฆเนศ อันนี้เป็นตุ๊กแกหน้าแดงก็จะแบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับนี่ นี่เป็นของขวัญป้ายเขียวก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับ ด้านในเป็นพวกศิลาแผงและทองนพเก้าก็แบ่งอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาททั้งนั้นนะครับชุดนี้ไซส์โตครับล้นกระถางสี่ไปลงหกได้เลยเอาไปห้าสิบบาทพอครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้ราคาเบาๆกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นราคาเบาๆกันเลยนะครับนี่ ทองอัตชาติก็แบ่งอยู่ที่กระถางละสี่สิบบาทครับนี่ครับมีแบ่งให้เลยครับนี่ กระถางหนึ่งนี่กระถางที่สองครับทองอัตชาติกระถางละสี่สิบบาทครับเป็นไม้แลนะครับต้นนี้เอาไปสี่สิบบาทพอครับผมให้ราคาเบาๆเลยนี่ครับมีแบ่งให้สี่กระถางทองอัตชาติ กุดลักก็สามสิบบาทพอติดด่างสวยๆเลย แล้วก็ขมิ้นทองอ่อนอีกต้นก็เจ็ดสิบบาทครับนี่ ทองวิเศษก็เอาไปเจ็ดสิบบาทครับนี่ ให้เป็นราคาโปรโมชั่นครับเบาๆนี่ซันเซ็ตสกายก็ไปห้าสิบบาทครับมีแบ่งให้สองกระถางซันเซ็ตสกายห้าสิบบาท มันม่วงก็ห้าสิบบาทนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นเฟอร์รารี่โอ้ไซส์โตแล้วนะครับ กัดสีสวยมากก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ให้ราคาเบาๆเลยนี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ อันนี้จะเป็นพุทธคุณเอาไปสามสิบบาท อ้อมกอดก็สามสิบบาทนี่ เป็นมังกรสิบทิศก็ที่สวยเลยไปสามสิบบาท ลูกไม้ที่สวยเลยสามสิบบาท สยามนฤมิตลุ้นๆติดต่างนิดหน่อยก็สามสิบบาท นี่เป็นเหยี่ยวแดงสามสิบบาทโวลเคโนแผงก็สามสิบบาท ลูกไม้ก็สามสิบบาท เขียวก้านตองก็สามสิบบาท อุทยานหลวงก็สามสิบบาท นี่ครับซันชายชุดนี้ก็เอาไปสี่สิบบาทครับซันชายสวยๆเลย ครับเป็นไม้ราคาเบาๆ มะลิซ้อนต้นนี้ก็เอาไปสามสิบบาท เทพพสุธาสามสิบบาท เทพสิงหนก็สามสิบบาทครับนี่ ผีตะโขนต้นนี้ให้ไปห้าสิบบาท แล้วก็มังกรสิบทิศมีหน่อครับ ก็ไปห้าสิบบาทต้นเนี้ย นี่เป็นภูมิลินทองเอาไปสามสิบบาท นกพลดกก็แยกหน่อก็เอาไปสี่สิบบาท แล้วก็ลูกไม้ลายก็สามสิบบาท กำเนิดพลอยแผงก็เอาไปสี่สิบบาท เหนือดวงก็ไปสามสิบบาทเกาะเกร็ดแผงก็เอาไปสามสิบบาทครับ ก็สำหรับ YouTube ช่องคนรักบอนสีผมก็มีบอนสีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยครับ ผมจะได้มีไม้มาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็จัดส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันเสาร์นะครับ ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท สำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ